ตอนนี้อยู่ที่ Thanya Park นะ Thanya Park เขาจัดงาน จะมีสัตว์หลายอย่างนะครับ มีทั้งกระต่ายมีทั้งอะไรไม่รู้เนี่ย ผมก็เพิ่งมาถึงนะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่งาน เฮ้ยพี่ณเดชน์
อะไรกันเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ณเดชน์สวัสดีเอ้า ผู้จัดงานนะครับพี่ดำแล้วก็ณเดชน์นะ
ครับ
ที่เรารู้จักกันในปะครับ
วันวันนี้มีทั้งนาทั้งอาเลยนะครับ ถ้าเรียกชื่อยาวๆก็อาดำได้เหมือนกันครับ
อาดามาครับ
คุณอดำครับ เป็นคนจัดงานนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็จัดร่วมกับคุณต้นอินเตอร์ฟิตครับ
อ๋อ งานดูสนุกมากเลยคุณอดำ
งานผมต้องมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลับไปครับพี่ เราเน้นบันเทิงครับพี่ เราอยากให้ทุกคนมีความสุข
ที่ทำปลาคาร์ฟ
บอกครับยินดีครับ
ครับ คุณเดชรู้จักกันดี
ครับ
โอกาสหน้ามาร่วมกับปลาคาร์ฟด้วยได้ไหม
พี่เชิญออกหน้าสื่ออย่างนี้นะผมจะกล้าปฏิเสธพี่ได้อย่างไร
ก็ปฏิเสธไม่ได้ไงถึงต้องทำถึงต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้ปฏิเสธนะ
ผมมีงานอยู่ธีมหนึ่งอยากอยากใช้มากเลย ถ้าพี่มีโอกาสจัดให้ผมหน่อย ผมอยากจะจัดงานชื่อว่านกฟ้าปลาน้ำครับ เอาแต่นกกับปลามารวมกันอยู่ในงานเดียวกันให้มันใหญ่ที่สุดในโลกไปเลยครับ
อืม
จัดไป ที่จัดไปเพราะเรามีทุกอย่าง
ครับพี่
พี่ดำต้องไปเยือนที่เพสโต้ครั้งหนึ่งแนะนำแนะนำแนะนำ
โอ้ปะ ได้ ยินดีนะยินดี อันนี้โลโก้เพสโตการ์เด้น
โอ้สุดยอดเลยพี่
คุณดูในโลโก้ของเราอ่ะ จะมีทั้งเต่า มีปลา มีนก มีอะไรไปหมดเลย
ครบเลย
ใช
เข้ากั่บผมอดัมสารพัดสัตว์
พวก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 บ้าบ้าบอๆขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปกันต่อ
ได้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับผม
เขาทำปลาสวยนะ ดูดิ พี่น้องหลินไม่อยู่เนาะ
ไปไปหาปลาเดี๋ยวมาแล้วครับ
โอโอเค แต่ไม่เป็นไรดูปลาเขานะ นี่ขอโทษนะ เลี้ยงในคอนโดนะครับ เนี่ยเลี้ยงในคอนโด โอเค ไปดูกันต่อ ที่ว่ามันเป็นอะไรที่คนในคอนโดก็เลี้ยงได้ คนในมันไม่ต้องมัน
Thank you.
ที่แตกต่างกับปลาคาร์ฟคือปลาคาร์ฟมันมันต้อง Wait, wait. เยอะ
จริง ๆ นอกจากเพสโต้
I will
molly fish อ่ะ
wait
ผมมองว่ากินเที่ยวที่พี่ทำอ่ะ ติดตามอยู่นะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ครับผม แล้วก็จริง ๆ เพสโต้ไม่ได้มีแต่ molly นะ พี่ทำทั้งนก ที่สำคัญคือไฮไลท์พี่ปลาคาร์ฟอันนี้พี่ไม่ทิ้งแน่นอน
แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนเพราะปลาคาร์ฟมีมีคุณเดชอยู่ พี่ไม่ทิ้ง คนไทยทำของอะไรก็เก่งไปหมด และเดียว
เร็วกว่าเขาดันปลามัน
เห็นไหมอะกลายเป็นพ่อแม่แล้วตัวมันเร่งเลยอ่ะ โอ้โห ตัวนี้
อ่าดำเก็บ
อันนี้สองพันห้าพี่
โอเคก็เอาสั้น ๆนะครับทำคลิปไว้ให้สำหรับสั้น ๆ ผู้ที่สนใจนะ ก็สนุกมากงานนี้ Happy Farm